เอาตะบุญที่เขียวคือ ซุปหัวเขาแจ้แล้วครับอย่าไปเบิ่งครับพี่น้อง โอ้
ขาด
โห ขาดโอ้ โตขาดพี่น้อง โอ้ยหอยตองแตงเลย
ฮะ
อ่ะมือนี้ไปทางไหนเนาะบ่าวพวกน้องไหมเนาะ
โอ้หาลูกน้องมาเกี่ยวเขา
อ๋อรถเกี่ยว
เกี่ยว
อ๋อถ่ายทิศสร้างเกี่ยวที่
ไง
ลูกพี่ใหญ่เอารถมาลงก้น
ตอนเกี่ยวเขาเป็นลูกพี่
อ๋อ
ตอนซ่อมเนี่ยเขาให้เขาเป็นลูกพี่
อ๋อ
แก
อันนี้กินข้าวทาสองขั้นครับพี่น้องนี่ เปิดงานครับ ฤดูกาลปีนี้ครับผม DC 70กับ
จะมูแรกก่อน
70 plus กับ60ครับผม DC 60ครับ
ลงไหนต้องบ่ได้ขึ้นแม่นอยู่
ดาแท็กกับบทอกันนะพี่น้อง
ตัวนี้มูแดกได้
เมื่อนี้ เจ้านี่จักไรก็ บ่าวพง
จากไหน นั่นแต่
จักไรกี่ไร่พี่แต่เจ้านี้
มันไม่ถึงเก้าแล้วก็มันขุดสระขุดอะไรเนาะ
อ๋อแบ่งในส่วนที่เป็นสระใช่ไหมที่อยู่
ประมาณ6-7 ไร่บ่
อ๋อ
6 ไร่ 7 ไร่
อันนี้ ออกวังปีนี้บ่บ่าวพง
ปีนี้แหละ
สดเลยบ่เนี่ย
สด
เท่าไหร่นะ
สดมือสอง
สดมือสองเท่าไหร่ราคาเนี่ย
150,000
150,000ครับพี่น้องเอ้ย150,000บ่นับเฉลยเนาะ
บนำเจริญ
เฉพาะรถ
เจริญนั่น31,000
31,000
ไปได้อยู่ไอ้ อำนาจเจริญตรงหอดเนี่ย
เอาอันนี้150,000นี่เอามาได้เห็นยังเพิ่มเติมบ่
เพิ่มอยู่
หมดหลายบ่
มาเฮ็ดข้อสปริงเพิ่ม
เห็ดข้อสปริง
เฮ็ดข้อสปริงเพิ่ม
ตัวไหนสีเบิ้งในสีเบิ้งในเผื่อ FC อยากหัวมันเห็ดข้อสปริงแบบใดอีหยังจะได้
มาใส่ข้อสปริงเพิ่ม
อ๋อแต่เก่าเนี่ยคือบ่มี
การ แมนการเขามันเขามาหลายมันดีดขึ้นไงแบบการแข่ง
อ๋อให้มันเล่นโตได้มันจังบ่แค้น
แล้วก็ สายพาน
สายพาน
สายพานสี่งวด
อ่า
ใส่พัดลมเป่าตุ้ม
อ่า หมด
แล้วก็เปลี่ยน ผ้าใบทั้งเบิด
ขาใบ
ผ้าใบตู้นวดมันจะมีตัวกันเปิดว่ามันจะมีตะแกรงโยกตะแกรงโยกปุ๊บมันก็ต้องเป็นเขาเอื้อนผ้าใบ
อ๋อ อ่า ขาใบห้องข้างล่าง
ห้องกลางเพราะมันโยกได้นะ
อ่า
กันไว้
เฮ็ดอีกเมื่อหลายปานใด
เบิดแล้วเราเกือบ30,000แล้วก็เปลี่ยนแพ็คแม่นึงแพ็คฟังนี่
อ๋อแท็กไม้สี่ข้างหนึง
นี่แหละ
อ๋อพี่น้อง
เกือบ30,000คนละ
อันนี้ได้ทิศเขียวสร้างเขียวครับใ
เยอะครับ
ห้มันกระสอบ
เห็นยังวันนี้ละมัดสอบใช่ไหม
สีบุถือเบาย่องมาพี่น้องงานสองขั้นครับวันนี้ เปิดงานฤดูกาล งานแรกครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวบ่าวพงขี่มอไซค์ตามดากครับ ทิศเขียวกับปีแรกครับ ทิศเขียวกำลังหัดครับปีแรกครับปีนี้จะเบิ่งฝีมือทิศเขียวครับว่าสิเกี่ยวดีๆบ่พี่น้อง ประเดิมฤดูกาลครับพี่น้องครับ ไหนเขียว อย่าให้ได้ลากเด้อ อย่าให้ได้ลากเด้อ
บ่ลากบ่ลากรุ่นนี้บ่ลาก
ลาก
รุ่นนี้เอาเท้าเสียมมาจิ้มตอนเมษาเอา
อ๋อหายมันแรงกันไปเดียว
แม่น
ไปมาเก็บเอา อันนี้ก็เป็น ปีแรกของโซเฟอร์เขียวครับทิศเขียวครับปีนี้ ครั้งแรกครับกำลังอยู่ในช่วง ฝึกฝนวรยุทธ์ครับพี่น้อง เป็นรถกระสอบครับพี่น้องมาแม่นรถอุ้มครับ เดี๋ยวเช็ครถครับ วางขั้นครับ70ออกนาครับแต่ว่า70นั่นเพิ่นเฮ็ดมาโดนแล้วครับหลายปีแล้วครับ เพิ่นฝีมือแล้วครับแต่ว่าอันนี้เป็นปีแรกครับ70นี่ เอาเลยครับเจ้เพิ่นกลับมาคุ้มครับ <laughs> เจ้มาคุ้มงานครับมื้อนี้
เปล่านะบอส
เอา70ลุยก่อนครับพี่น้อง70ออกนาครับ ไป อันนี้เพิ่น ฝีมือแล้วครับพี่น้องคนฝีมือแล้วเพิ่นมาหลายปีแล้วครับ ว่าปีที่แล้วเนี่ยรถคันนี้คันเดียวอ่ะเพิ่นได้700ไร่ครับพี่น้อง4-5 ทุ่มเกี่ยวครับ70คันนี้ครับ เกี่ยวมา 3-4 ปีแล้วครับ แท็กเปลี่ยนไหม ใส่แท็กเก่าหา โอ้แต่ว่าเขาล่มพี่น้อง ต่อไปคิวของ ก๋วยเตี๋ยวครับ
แต่อะไรไม่ได้ว่าเปิดข้างนานี้แล้วข้างไปนานู้นเลย ว่า จะปิดงาน
นะครับ ก๋วยเตี๋ยวลงเลย ปั่นใบเลย ครับเดินเครื่องแล้วครับพี่น้องเดินเครื่องแล้ว ครับมือใหม่ครับผม ปีแรกครับครั้งแรกของชีวิต ก๋วยเตี๋ยว ครับ ปีที่60เปิดงานครับผมมาเนี่ย แต่ว่าต้นไม้ก็หลายอยู่พี่น้อง ลบหลีกเอาแต่ว่าหน้าแห้งอยู่พี่น้องแห้งอยู่ ทางพี่กับเสือแดงเขาแก่รถ70พี่น้องเสือแดง เสียโต้งครับ เสียโต้งเขาแก่รถคัน70เสื้อลายเสียพง เขาแก่รถ60ครับ นะครับทางนี้ก็เรื่อยๆครับพี่น้องมือใหม่ครับผม ค่อยๆเดินเครื่องครับค่อยๆไหลหนาไปเรื่อยๆบ่ต้องเป้าครับเก็บ เข่าคอยมันได้งามๆครับพี่น้องครับพี่น้อง ทางนี้70ครับ มือโปรครับผม ประสบการณ์มาหลายปีแล้ว ครับ ครับผม ตัวนี้เพิ่นใส่แพ็คไงครับใส่แพ็คเก่าทิพย์เก่าหา เดินมานะครับ เอาล่มพี่น้อง นี่ครับ มีน้ำไหมพี่น้องมีน้ำเนี่ย นะครับ เพิ่นใส่แท็กไง นะครับตาพุ่น60ติดเขียวตามหลังมาครับค่อยๆเก็บเอาเพราะว่าเขามันล่มครับเดินเร็วไปได้ครับ มือใหม่ก็ค่อยๆเก็บเพราะว่ามันเป็นเขาล่ม มันเดินเร็วไปได้ครับพี่น้อง เขาล่มครับพี่น้องค่อยๆเก็บ โอ้ พี่น้อง โอ้ย โอ้นี่เพิ่น เมื่ออาชีพก็สิเดินได้เร็วแน่ครับพี่น้อง ครับ เก็บเขาลมมันก็เดินได้เร็วแน่ครับพี่น้อง ไป เอาเขาเอาคุยร่องเลยพี่น้อง เปิดอีกแล้ว นี่ครับ แท็กหนากว้างครับมันก็จะไม่ค่อยจมพี่น้อง เอาตะบุญที่เขียวคือ ซุปหัวเขาแจ้แล้วครับอย่าไปเบิ่งครับพี่น้อง ไปยังก็
ผมว่าโซขาหรือโซโต๊ะ ขาได้บอก
โซ่บ่ เหลือน็อตตัวเดียวบ่ น็อตยาวน้ำนะ
น็อตไหมน็อตมันมีน็อตอะไร
เดี๋ยวหลังจะเห็นยาวเด้อ ไอ้น็อตยาว โดนซ้ำสีขันออกแล้ว โอ้ ขาดโอ้ ขาดโอ้ โตขาดพี่น้อง โอ้ยหอยตองแตงเลย
ฮะ เขาเหมือนเขาตอตัวไหนเขาตอ
นี่ขอต่อมาละบ้านี้
เขาตอยังมีแต่แล้ว โอ้ไม่ถึง
มันคืออ๋อมันค่าสปริงมันเลยย่น
มันจะมีเขาตออย่างบอกเขาตอ
ขาดร่องคางคอต่อเลย
มันขาด
ถอดเขาตอ
ขาดล็อกขอต่อ
เอาคิว
ไปซื้อมาไหม
วันนี้พี่น้องต้องเล่นซื้ออะไรแล้วครับวันนี้ โตขาด
ใส่หยอดน้ำมันหลายผล
ฮะ
ใส่หยอดน้ำมันหลายผลเลย
แต่ว่าตัวนี้เขาบ่เคยได้เปิดเบิ่งแม่นบ่
บ่
อ๋อ
แต่ซื้อมาเลย
วันนี้ก็รออะไรพี่น้อง
เกี่ยวแต่ละเกี่ยวแล้วพอดีเลย
พอดีแล้วนะทำนี้70แลนทางเอาทางเอาทางเอา ก็แกเจกับเจก็ติดมาหาเตืออะไรแล้วพี่น้อง อ่ะ นี่ก็สร้างเขียวก็รอที่บัดนี้เนาะ หมดน่าจะแล้วอยู่ดอกซ่อมเบิ่ง แล้วทันอยู่ เฮาหน้าเกี่ยวแล้วทันเฮา
แปลงข้างๆก็บ่เกี่ยวบอกว่า
โอ้ยน้ำไหม เสมอกันแท้ เบิ่งเมื่อกี้น้ำเสมอกันแท้เลย
แล้วมันมาแต่สองศอก
อันนี้คือพ่อขาดปุ๊บอันนี้มันก็บ่ดึงเข่าเลยบ่เนี่ย
แม่ จุกเลยไหมอันนี้ขาดปุ๊บไปทั้งยวงเลยข้างหน้า
ตึ้ง
งานเลย
ตึ้งไอ้
ทั้งใบมีด
ทั้งใบมีดตึ้งไอ้ตัวลูกกิ้งนี่บ่
แม่
ไอ้ตัวดึงเข่าเนี่ย
ทั้งนิ้วเกาะเข่ากับบ่หมุน
เอาหมุนเลยข้างทั้งหมดเลย
เป็นโซ่เส้นแรกเลย
โซเมน
โซ่เมนเลย
พี่น้อง นี่แหละครับ ก็ค่อยเฮ็ดค่อยเรียนรู้ครับพี่น้อง โซ่ขาด โซ่ขาด
ไปแล้ว
โซ่ตัวไหน
โซ่ไอ้ตรงลูกเบี้ยว
โซ่ลูกเบี้ยวที่มันคุมทั้งหมดนะข้างหน้านะครับ อ๋อพี่น้องมีอะไรเหรอครับ นี่ เดี๋ยวโทรตามกลับมา เขียวมีเบอร์โทรปะ มีเบอร์โทรปะ โทรยนปะ นี่ครับ เครื่อง70เพิ่นมีอะไรอยู่ ของเสียตรง เดี๋ยวเพิ่นให้ขอต่อมา กะ เมื่อกี้กระทิบเขียวกับไปครับพี่น้อง ไปเอาอะไรครับบาวพงครับผม พอดีสิฟามาแล้วครับว่าเปลี่ยนขอต่อนะครับอีขั้นของเสียโตงที่70นะครับเมื่อกี้เขามีอะไรนะครับก็ให้มากครับผม เดี๋ยวก็จะมาเฮ็ดนะครับผม นี่แหละครับพี่น้อง แค่ต่อไปก่อนใส่ไปครับผม แต่ว่าบาวพงก็ยังสิไปซื้อโซ่ตัวใหม่มากครับมาสำรองไว้ครับผมเพื่อมีปัญหาอีกทีหลังครับเขาจำลองแลซื้อยากนะครับเป็นอะไรสำรองเก็บไว้ครับ ตอนนี้ก็ให้70เขาลุยไปก่อนครับของเสียโต้งครับผม70เสียโต้งลุยไปก่อนครับอันนี้ขอต่อพี่น้องนี่เอามาครับเมื่อกี้เลยไปเอาเมื่อกี้ไปหอดไทยเราเมื่อกี้นี่
หอดบ้านสบาย
อ๋อตามไปท่าน แม่นบ่ มันจะลงล็อกกันบ่
ขาดหมองขอต่อตัวนี้
มันข่างขอต่อได้ไหมตีเนี่ยนะ
อันนี้ขอต่อ
หรือขอต่อเลย
อันนี้ขอต่ออันนึงแล้วก็อยู่นี่ก็มีอีกอันนึง
โหมันพอดีเลยนะใส่พอดีเลยพอดีเลยท่าน บ่ต้องใส่กิฟตัวนี้บ่
บ่
จะเก็บใส่กล่องไว้
ได้พอดี
บ่ต้องใส่แท้นะ
แม่น
ครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับ อ๋อนี่กำลังประกอบขึ้นพี่น้อง
เบอร์12เบอร์12
เขาเกี่ยวมาเป็นจะ10 ไร่เขาไม่เคยมีปัญหาพอมาถ่ายคลิป <laughs> ไม่ได้เรื่องเลย <laughs> วอร์มเครื่องมาเป็น10 ไร่ไม่เห็นมีเป็นไร
ฮะ เรียบร้อยแล้วครับ
ถ้าเปียกมันจะเป็นอย่างนี้ป่ะครับมันจะ
มันจะตันต้องคอยดูด้วยมันล้มทับกัน
ตัน อ๋อพี่น้องนี่ครับ
มันล้มทับกันแล้วมัน
นี่ครับ อ๋อมันเข่าเปียกเนาะพี่น้องเนาะตะแกรงเนี่ยครับต้องเปิดเบิ้งเรื่อยๆครับ
แดดร้อนๆมันต้องเอาแดดร้อนๆดีๆอย่างนี้ มันร้อนอีกหน่อย
นี่ครับ
ร้อนอีกหน่อย
เดี๋ยวตัวกับเคลียร์ไปครับ <laughs> ต้องเกี่ยวไปเปิดเบิ้งเรื่อยๆครับพี่น้องกองเชียร์ป่ะครับ
แค่น้ำ
ฮะ
กองเชียร์
ต้องเชียร์ครับมาดูรถ
<laughs> มาดู
ภาพรถเป็นยังไงไปไหวไหมไปไหวก็จะส่งคืน
จองคิ วต่อไหมนี่
ไม่เอาหรอกรถ
ไม่เอา <laughs> ของตาได้ทำไหมปีนี้
ฮะ
ได้ทำไหมนะ
ทำหนู
กี่ไร่
ฮะ
กี่ไร่
เอามาเยอะเอา10 ไร่พอ
10 ไร่โอ้10 ไร่ก็เยอะ
เดี๋ยว
ตอนนี้ใกล้เรื่องแล้วบ่
แม่ยังอุตส่าห์ ผม
เออดึงเท่านี้แหละ
ฮะ
บ่ประมาณเท่านี้บ่
ให้มันยืด ฮะ
จะเกี่ยวคนเอา
ไม่เกี่ยวรถนี่แหละแต่ว่ามันยังเป็นกองกองมันยัง
อ๋อเกี่ยวแล้วบ่ น้ำเยอะไหม
ฮะ
น้ำเยอะไหม
ไม่มี
อ๋อไม่มีแห้งเลยบ่โอ้ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยสนุกเลยนะเกี่ยวมือเนี่ยไม่มีน้ำอย่างงี้นี่เกี่ยวไปนอนไป <laughs> เกี่ยวคนทำไมแต่ก่อนน้ำแห้งๆนี่เกี่ยวเสียเจอล่มปุ๊บ
นี่ เจอเอาศาสตร์
ทับไอ้ต้นข้าวกอข้าวแล้วก็นอน <laughs> หาเก็บสมอกินกับปลาร้าประจอม สมัยแต่ก่อน แต่วันนี้เลยนะรถอย่างเดียววันนี้
ได้
โอ้มันโตมัน
ไม่ดึงเลย ไม่ได้
มันติดไอ้ลูกเตะ
ไม่ดึงก็เลยบอกว่าไม่ได้อีก
เดี๋ยวข้อต่อไว้ข้างใน เยี่ยมเลยเลย
ไม่เป็นไร
มันทำยาก
เอาออกก่อนไหม เอาออกไหมสวมเข้าไปไหม เองไม่ถามก่อนให้พ่อแม่เองวิ่งตาเหลือกซื้ออะไรเอง
คืออะไรเองนะ
จากนั้นก็
ทดสอบรถ
จากนั้นก็เร็วด้วยนะ
ต้องไว้งั้น
เร็วด้วยนะปุ๊บปุ๊บไปเลย
ถอดเลย
ถอดโซ่ได้ไปอาลาดเลย
ง้างออกมาก่อนสวม
โอ้ทำไมมันน้ำเยอะแค่ตรงนี้
ฮะ
พยายามเปิดน้ำ
โอ้เสมอไก่หลังคันนาเลยผมเดินดูเมื่อกี้
โอ้ก็รอยเจ้านี่เกี่ยว
ก็เกียร์เสียก็จะอาจจะปล่อยน้ำมาทางนี้แหละมั้ง
เออทางเขาโกทาง
แต่เพื่อนกับประสบการณ์มาหลายปีแล้วเนาะกี่ปีแล้วนี่พี่แต่รถอยู่กับรถเกี่ยวนี่
คนนี้บอก
14
10 ปี
14
14 ปี เรื่องความชำนาญนี่บ่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าแต่เรื่อง ตัวรถเองกับฝีมือการขับนี่บ่ต้องห่วงเลยครับ
ตั้งแต่60ยัง
ปีที่แล้วกี่ไร่นะ
นี่เลย
ปีแล้ว500 กว่าปีที่แล้วรถมันหลาย
พอได้500 กว่าไร่
ปีก่อนเราได้700 กว่าคันเดียว
โอ้700เนี่ยเกี่ยวกลางค่ำกลางคืนด้วยบ่เนี่ย
ตีสี่
อ๋อ โอ้
รถได้พัก2 ชั่วโมง
ตีสี่ที่เดินเครื่องเลย หรือว่าปิดงานเลิกตีสี่
พอ เลิกตีสี่ ลงอีก2 โมงเช้าน้ำค้างแห้ง
โอ้
รถได้พักแค่นั้นแหละ บางวันแจ้งเลยตี 5 กว่าตะวันขึ้นเลย
อืม อืมลุยเลยไอ้700 ไร่
ก็ลงเสร็จก็ ลูกชายเปลี่ยนไง
อืมสลับกัน กันพัก
กงก็ไม่เชื่อที่ไหนปีที่แล้วไป ลุยให้เขาดู
คือ ฤดูกาลมันสั้นเนาะเราต้องรีบเนาะ
โอ้มันมัวเฉยเฉยไม่ได้หรอก
เนาะพี่น้อง ใช่ฤดูกาลเกี่ยวข้าวนี่มันไม่บ่ฮอด20
เกี่ยวแค่
มื้อเลยพี่น้อง
27 วัน 28 วันสูงสุดของเจ้าของ
เอา 27 วัน สูงสุดเนาะ เราทำก็ต้องทำเวลาครับพี่น้อง บางครั้งไงเจ้าต่อไปเขาก็รอเราอยู่เนาะมันก็ช้าไม่ได้เนาะ
ตึงแล้วแต่ไม่ต้องใส่แล้ว
นั่นแหละเราก็ต้องรีบเร่งเกี่ยวเจ้าต่อไปเขาก็รอเราอยู่อย่างเงี้ยพี่น้อง
ถอดเก็บไว้กัน มันสุดแล้วมันดึงไม่ได้
ฮะ
มันดึงไม่ได้
มันดึงได้สักเกลียวไหม
เกาะไม่ได้เกาะโซ่ไม่ได้
น็อตอะ ฮะ
เกาะไอ้
อ๋อกอสปริง
สปริง
หมุนได้ไหม หมุนได้สักเกลียวไหม
เดี๋ยว
ได้สิมันต้องได้สิ
ถ้าได้เกลียวสองเกลียวมันก็จะไม่หวานหลุดบ่
ได้ 2 เกลียว 3 เกลียวก็ช่างมันปล่อยมัน
มันจะไม่หวานหลุดบ่
ปล่อยมัน ได้2 เกลียว 3 เกลียวดึงแต่น็อตให้ได้ให้ขันเข้าไป
นะครับ พอดีคันโสมันหายไปเครื่องขอมันก็ติตึงแน่ลูกเทะมันก็อันนี้
เอาแจขัน ขันกดลงไปอีกเดี๋ยวมันก็ยืด
เดี๋ยว
ไม่นานหรอก อีตัวบนขันลงมาได้ไหมน่ะ
ได้ครับ
ได้เอา พอตัวนี้มันเด้งได้ไม่เป็นไรมันเป็นสปริงขันลงมาขันตัวบนมันล็อกไว้นะ มันจะเด้งเนี่ยมันจะเด้งดึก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 เวลาหมุนน่ะ อย่าไปกินเต็มปากเวลาเข้าลมอย่าไปกินเต็มปาก
ปัญหาเขาก็เกี่ยวมาพอมาถ่ายคลิปเลย
ไม่เป็นไรมัน
ได้เรื่องเลย
ร
ได้คอนเทนต์เลย
ถมันเป็นอย่างนี้แหละยง
เออ
รถเกี่ยวนะ
อ่า
อย่างเงี้ยบางคนก็ว่าโอ้ยเสียบ่อยแท้ไม่ใช่แล้วโซ่ขาด
อ่า อืม
โซ่ เบอร์ 40เบอร์50โอ้ย
ก็ดี อืม
ไอ้เจ้าของรถก็บอกโอ้ยอย่าออกเด้อเดี๋ยวดูนะ
อ่า อืม
ที่ไหนได้กลัวเขาออกรถมาแย่งเจ้าของเกี่ยว
กลัวเขาออกมาแย่งงาน
เป็นยังไงแหละ
อ่า
คือข้อต่อโซ่ 3-4ตัวมันจะขอเสือก็ 5
นี่ครับก็ ประกอบแล้วครับปิดฝาแล้วครับวันนี้ เนาะทางเกียร์ปิดฝาเตรียมเดินเครื่องครับพี่น้องเดินเครื่องวันนี้ครับ ครับลุยต่อครับพี่น้อง ไปหารับจ้างเกี่ยวทางลาวบ่
อย่าง
ทางลาวเขาไม่ได้เป็นไรเลย
อย่าง
กระสอบละ60 บาท
เขาไปกีบ
60 บาท
ร่างเล่าได้เล่าไปยังไง
30,000 กีบนะ 30,000
ครับ
3-4 หมื่นประมาณ50-60 บาท ต่อถุงปุ๋ย แล้วก็ญาติกัน ยัง อำเภอหนึ่งมีอยู่บ้านขั้นหนึ่งสองขั้นประมาณนั้นเรียบร้อยแล้วครับต่อโซ่ครับ ครับเลย นะครับเร่งเครื่องซอยปันตีเขาครับผม งานลูกค้าอะไรเลยครับ เปิดอะไรเลยบ้าโซขาเลยพี่น้อง เครื่อง70นี่แรงหลายใจเลยพี่น้อง เก็บเพียงล่างตู้ครับผม คือไปเรียนเก็บเขาน้ำแจน้ำกลางครับผม 70นี่ครับ 60เก็บเขาลมครับผม นะครับ70เก็บเขาด้านข้างครับผมเพราะว่าเป็น เมื่อชีพแน่ครับผม เตี้ยนแน่ครับ ยึดไล่ ตามมาครับ อย่าโยกถอยเด้อ60เนี่ย โยกถอยเนี่ยใส่กันครับ70ไปเลยเนี่ย ครับตามกันเลยครับเนี่ย โอเคเลยช่วงห้างครับ ครับผมคนละนาทางกันไปเลยครับ รอบของ70ที่เร็วกว่าครับพี่น้อง ขวงกันแท้ครับผมมือไม้ขวงกันแท้ครับพี่น้อง ฮึบ ฮึบ ฮึบค่อยๆหยอดหยอด ครับมือไม้ขวงกันแท้พี่น้อง ไปไหนสีเขียว เออ ไป เอาครับพี่น้อง เหลือแปลงสุดท้ายครับพี่น้องฟังผลครับ เหลืออีกล็อกนึง เป็นไงฝั่งโน้นไหวไหมแปลง
โอ้ผมลงไปตายเลย
ไอ้สองล็อกแล้วใช่ไหมไม่ไหวใช่ไหม จมแน่นอน
เมื่อกี้ยังไปไม่ได้เลยหรอ
อ๋อ
โอ้มันแต่
พี่น้อง
ยังเสียบเลย
มองนี่มันจมเขาลอกหนาดินครับพี่น้องนี่ไปยากครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาเอาคนเกี่ยวก็ได้มั้ง
อีกสองล็อกมองหันนะสองล็อกเนี่ยเหลืองๆมองเนี่ยครับ ลอกหนาดินกันครับแมคโครลอกหนาดิน
เกี่ยวนะไม่ได้
คือจะมาไหวครับจมครับแต่ว่ามองนี่นี่ น้อยๆนี่ยังสิจมครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ เหลืองานสุดท้ายมองนี้ครับพี่น้องกับปิดงานแล้วครับนี่ล็อกเลย ไปหลังลงครับพี่น้อง มันสั้นแห้ง ไปหลังลงเอา เจ็บที่ไปพูดแล้ว ครับพี่น้องอันนี้ หน้าสุดท้ายแล้วพี่น้อง เก็บตรงนี้ครับหน้าสุดท้ายแล้วครับนี่ครับ นะครับ หน้าสุดท้ายแล้ว ต้นไม้หลายพี่น้องค่อยๆอ้อมต้นไม้อยู่นี่นะครับค่อยเก็บ เขาก็ล่มน้ำ งานนาทีจ้าเนี่ยครับ ว่าเก็บเขาล่มครับเขาล่มเสมอน้ำเลย ล่มบ่มีน้ำมันก็ยังไงกว่าล่มมีน้ำเลยพี่น้อง อันนี้ล่มมีน้ำครับ ต้องค่อยๆเก็บครับ เรามาเล่มเก็บหากต้นไม้พี่น้อง อ้าวยึดนาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับ70ครับของเสียโต้งครับนี่เสียโต้งเสือแดงๆเนี่ยนะครับ เอามาลงครับผมแนวครับ ช่วงนี้น้ำยังบ้านแห่งดีพี่น้องบางเจ้าก็ต้องรอน้ำ
ลงไปเอาไม่ได้ขนาดข้ามนานแล้วยังข้ามไปไม่ได้เลยนะ
<laughs> อันนี้คือเจ้านี่เกี่ยวเสร็จแล้วครับพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ก็สิรอเปิดน้ำมาใส่ฝั่งพี่ครับเพื่อจะลงทางพี่ต่อ
ขนาด70ยวบขนาดนั้นแล้ว60ลงไปเรียบร้อยเลย
มันมีอีกสองแปลงครับประมาณ3 งานเนี่ยแหละครับมันไปต่อบ่ได้เพราะว่าเขาลอกหน้าดินครับน้องดินมันอ่อน ลงไปบ่ได้ครับก็เลยมองหันกระจงไว้ให้เจ้าของหน้าเพิ่น เกี่ยวคนเนาะครับพี่น้อง คน760มาแล้วครับสีเขียว ตามมาแล้วครับคุณ ครับพี่น้องมื่อนี้ก็ ติดงานตรงนี้ครับพี่น้อง ครับพี่น้องมื่อนี้ก็ ติดงานตรงนี้ครับก็ เจอปัญหาเรื่องโซ่ขาดแล้วก็ ตอนควงกันแท้พี่น้องควงกันแท้ปุ๊บตอนหัวซักลง มันขุดดินครับพี่น้องหัวซักดินครับ เลยดินเขา เอิ้นดินเขายังก่อเขียว เขาปากมันครับพี่น้อง มันก็แค่นมันจุกเลยครับอยู่บ่ได้ไปเนี่ย ต้องปล่อยไปตั้งรักแล้วก็งัดตามที่งัดดินออกได้ครับผม ก็ใช้เวลาไปพอสมควรนะครับ แต่มื้อนี้ก็โอเคครับอย่างอื่นก็ผมว่าผ่านอยู่ครับ60 DC 60ของบาวพง นะครับปีนี้ครับเปิดงานนะครับผม มาดูการ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับบ่าวยงได้ด้วยพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จากลาพี่น้องครับพี่น้องวันนี้ก็พาบาวพงพามาให้เบิ่งรถเกี่ยว DC 60นะครับ ออกงานแรกนะครับเปิดฤดูกาลนะครับวันนี้ก็มีปัญหานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับขอสวัสดีครับ